ลอยฟ้าอยู่ข้ามที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่จังหวัดลพบุรี บรรยากาศอย่างดีเลยเมื่อกี้ก็มีรถไฟผ่านมาด้วย ถูกจังหวะการรถไฟมาพอดี ถ้ามาตอนเย็นก็น่าจะสวยอยู่ เขาบอกว่าจะมีรถไฟก็น่าจะแบบมีคนมา ไม่น่าจะได้มาแคมปิ้งแต่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วมา เขาก็มาแคมปิ้งมาอะไรกันนะ ลมแรงลมเย็นอากาศไม่ร้อน บรรยากาศก็ดีถนนริมคลองก็ดีบรรยากาศ ยิ่งแต่ได้มาเจอ รถไฟยิ่งแต่โชคดีนะพอมาถึง ใครไม่เคยมาก็มาถ้าเดียวอยู่ไม่ไกลหรอกบรรยากาศโคตรฟินเลยจ้า